เล่นทำเอาตลาดแทบแตกกันเลยละค่ะสำหรับตัวแม่นักชิมอย่างคุณแม่ลีน่าจังนะคะ ที่ล่าสุดขอมาร่วมท้าพิสูจน์ความอร่อยกับร้านเจ๊เดือนทะเลเดือด ร้านอาหารทะเลดองชื่อดังที่มีแฟรนไชส์มากที่สุดในขณะนี้ณวัดไผ่เงินพระราม3ไปเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งในครั้งนี้นะคะยังถือเป็นการฉลองยอดของความสำเร็จกับการเปิด 200 สาขาทั่วประเทศของเจ๊เดือนทะเลเดือดอีกด้วย
ขอบคุณค่ะ คือตลาดแตกมาจากเจ๊นี่คนนี้
ค่ะ
นางดังเกินไปนางขายดีเกินไปคนอื่นเขาก็เลยอิจฉา สั่นเลยนะคะทำไมคะถึงแบบทำขายดีอย่างนี้เพราะอะไรบอกเคล็ดลับคุณผู้ชมเขาหน่อย
200 สาขาเลยยังไงครับเจ๊เดือน
ให้แบงค์คุยลูก
ค่ะ
ตอนนี้ใกล้จะ เกือบ200แล้วครับ เพราะว่ามียอดจองเข้ามานะครับ
ค่ะ
ความสำเร็จนะครับเกิดขึ้นจากทางครอบครัวเรา แล้วก็มีลูกค้าที่คอยให้ความช่วยเหลือนะฮะแล้วก็คอยให้ความต้อนรับเจ๊เดือนทะเลเดือดอยู่ตลอดเวลาจนประสบความสำเร็จ ตอนนี้เรากำลังสร้างโรงงานมูลค่าเกือบ10 ล้านนะครับ
ค่ะ
อร่อยมากอร่อยมากแล้วก็ชื่นชมนะเจ๊เดือนเพราะว่าเป็นคนที่ทำให้คนจนมีอาชีพเพราะว่า
อ่ะจริงๆค่ะ ค่ะ
ในภาวะที่เกิดโควิดคนตกงานตั้งเกือบ8 ล้าน
ค่ะ
ใครที่ตกงานอยากมีอาชีพมาหาเจ๊เดือนเลย
ค่ะ
29,000ได้ขายเลยแล้วขายดีด้วยมาเห็นนี่อิจฉาเลย
ค่ะ
แล้วที่เซอร์ไพรส์มากกว่ามีคนอิจฉามากกว่าดิฉันเนี่ยอยากจะมาตบเจ๊เดือนเพราะว่าขายดีค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเจ๊เดือนบอกเลยกับประชาชนเลยว่าคนที่ตกงานไม่ต้องกลัวตกงานอีก8 ล้านคนมารวยพร้อมกับเจ๊เดือน
ค่ะ
นะ
อาเจ๊เดือนยังไงคะ
กำไรเดือนละเท่าไหร่บอกไปเลย
ยืนยันความรวยให้กับคนที่มาซื้อแฟรนไชส์ของแม่เดือนหน่อยครับ
เอายังไงดีลูก
อ่ะ
ยืนยันความรวยยังไงนะฮะ
บอกเลยว่าแฟรนไชส์เท่าไหร่นะคะ
คุย
เป็นแฟรนไชส์29,000นะครับ พร้อมขายได้เลยครับเตรียมแต่ผักอย่างเดียวทุกอื่นขายได้หมดทุกอย่างครับ
ค่ะ
ได้ครบทุกอย่างพี่พร้อมอาหารขายเลย
เหมือนอย่างนี้เลยใช่ไหมมีถาดมี
แล้วก็ใช่ครับเหมือนทุกอย่างเลยครับ
ค่ะ
น้ำจิ้มมีอะไรแล้วก็ทุกอย่างวัตถุดิบมารับจากที่นี่เลย
ใช่ครับวัตถุดิบทุกอย่างใช่ครับ
ค่ะ
คุณมาแต่ตัววันหนึ่งแต่งตัวสวยๆแล้วก็ขายได้เลย
ใช่
ค่ะ
29,000คุ้มมากและ29,000เนี่ยคิดว่าภายในปีหนึ่งคืนทุนเลย
ค่ะ
ได้ตั้งกี่ล้าน เดือนหนึ่งกำไรกี่ล้านเจ๊เดือนบอกไปเลย ยิ้มอยู่นั่นแหละ
หลักล้านแม่หลักล้านเกือบ
ดูพี่เดือนแบบพูดไม่ค่อยเก่ง
หลักล้านเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ไปเป็นมนุษย์เงินเดือนนะเดือนหนึ่งแบบว่า
หลักล้าน
15,000 หรือว่า มนุษย์เงินเดือน300 ค่าแรงขั้นต่ำเนาะมานี่เลยแค่
ค่ะ
29,000แล้วก็รัฐบาลขอให้กู้ด้วยแบงก์ออมสินได้กู้ตั้ง
ค่ะ
50,000 เอาไปกู้รัฐบาลออมสินแล้วก็มาซื้อแฟรนไชส์
ค่ะ
แล้วก็เดือนหนึ่งคุณได้กำไรอย่างต่ำอย่างน้อย50,000 บาท
ค่ะแบงค์มีการวางการตลาดให้กับคนที่ซื้อแฟรนไชส์ไงบ้างไหมคะ
แน่นอนเลยการันตี
อ๋อเราก็วางการตลาดนะครับ เราควบคุมพื้นที่ทุกอย่างนะครับ เพื่อให้ทุกสาขาไม่ทับซ้อนกันนะครับ
ไม่ต้องอวยพรเขารวยจะตายหาจนไม่มีคนจะมาตบแล้วว่าขายดีเกินไปนัก ข่าวก็แห่กันมาเป็นร้อยอย่างนี้มาดูว่าอาหารเขาดีกว่าเนี่ย กุ้งก็สดสดปูก็สดสดนะคะแล้วก็ น้ำจิ้มเขาเนี่ยเด็ดสระติอร่อยที่สุดแล้วนี่เป็นนักชิมนะคะมาทั่วประเทศทั่วโลกแล้วมาชิมที่นี่สะอาดวัตถุดิบนี่โคตรพรีเมียมน้ำจิ้มโคตรแซ่บให้5 ดาวไปเลยอร่อยมากที่สุดในโลก
แบงค์ขอฝากร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับตอนนี้เรามีทั่วประเทศแล้วนะครับที่เพจเจ๊เดือนทะเลเดือดติดตามได้เลยนะครับหรือสนใจแฟรนไชส์ 0863522869 นะครับ
โอเค
ไลน์มีไหมมีไลน์ไหม
ไลน์มาดาม _show ครับ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage ของเจ๊เดือนทะเลเดือด หรือว่าที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0863522869 ได้เลยนะคะ